สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวทิวากรแก้วอำพันธ์ค่ะ เป็นผู้นำอาสาพัฒนาชุมชนตำบลบักไดค่ะ ตอนนี้อายุ สี่สิบห้า ปีค่ะ ก็อาชีพเกษตรกรค่ะ ค่ะ ก็เป็นภูมิลำเนาอยู่ที่บ้านเขาโต๊ะค่ะ ตำบลบักได อำเภอพนมดงรักค่ะ ก็ชอบในอาชีพเกษตรกรมากเลยค่ะค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าผู้นำอาสาพัฒนาชุมชนของเราได้ทำอะไรบ้างใน สิบ ภารกิจค่ะ ปัจจุบันปฏิบัติหน้าที่เป็นผู้นำอชวาระที่หนึ่งค่ะ คือ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จนถึงปัจจุบันค่ะ ดิฉันได้นำหลักปรัชญาพอเพียงมาโน้มนำใช้ในชีวิตประจำวันค่ะ โดยการใช้หลักสามสร้างค่ะ ค่ะ ก็ที่บ้านมีการจัดเก็บจัดแยกขยะค่ะ จัดทำขยะเปียกลดโลกร้อนค่ะ ก็จะมีการปลูกผักไว้กินในครัวเรือน ก็มีขายบ้างค่ะ ที่บ้านก็จะเลี้ยงวัวแล้วก็ปลูกผักค่ะ แล้วก็จะมีการบำเพ็ญสาธารณประโยชน์ในวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาค่ะ เช่นว่าในช่วงที่มีการพระสัญจรอย่างเงี้ยเราก็จะไปทำเพลถวายพระอย่างเงี้ยค่ะ ในช่วงของเทศกาลวันลอยกระทง ทางหมู่บ้านเราก็จะจัดประเพณีลอยกระทงทำกระทงขึ้นมารวมกันในหมู่บ้านแล้วก็ไปขายให้ที่วัดค่ะ ก็จัดสรรค่ะ ก็มีการแบ่งแล้วก็ <coughs> พัฒนาหมู่บ้านในในในหมู่บ้านเขาโต๊ะของเรา ก็จะมีสามหมู่บ้านหลักๆค่ะ เราก็จะแบ่งกันในเดือนนี้ทำของที่นี่ในเดือนต่อไปในเดือนถัดไปก็จะมีการวางแผนกันในหมู่บ้านค่ะ ดิฉันได้ยึดหลักแนวทางในการพัฒนาชุมชน เพื่อสร้างชุมชนเข้มแข็ง ร่วมกันสร้างความสุขให้แก่ประชาชน เป็นกำลังสำคัญในการทำงาน บำบัดทุกข์บำรุงสุข เป็นดั่งนักพัฒนาภาคประชาชน หรือเพื่อนคู่คิดของนักพัฒนากร โดยที่ผ่านมาได้สร้างผลงานไว้มากมายร่วมกับชุมชน สำรวจข้อมูลจปทค่ะ ดิฉันได้มีส่วนร่วมในการขับเคลื่อนการสำรวจข้อมูลจปทได้เข้าร่วมประชุมในการบันทึกข้อมูลครัวเรือน ตามตัวชี้วัดค่ะ ได้ตรวจสอบตรวจทานให้ครบถ้วนถูกต้อง การทำแบบจัดเคลื่อนแผนชุมชน ได้รับการแต่งตั้งให้เป็นคณะบริหารงานตำบลแบบบูรณาการ ในนามของผู้ทรงคุณวุฒิ โดยมีส่วนร่วมโดยตรงในการจัดทำแผนพัฒนาตำบลในทุกปี มีส่วนร่วมในการทบทวนแผนพัฒนาหมู่บ้าน ร่วมกับคณะกรรมการหมู่บ้านเป็นประจำทุกปี การขับเคลื่อนการเรียนรู้สู่ชุมชน ร่วมกับสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอพนมดงรัก ขับเคลื่อนกิจกรรมการตั้งศูนย์เรียนรู้ชุมชน โดยการส่งเสริมให้หมู่บ้าน ในพื้นที่ตำบลบักได มีการจัดทำป้ายองค์ความรู้กิจกรรมต่างๆในหมู่บ้าน เช่น ศูนย์การเรียนรู้การทอผ้าไหมบ้านหนองแวง ร่วมขับเคลื่อนการดำเนินการจัดทำฐานการเรียนรู้ในพื้นที่ตำบลบักได เช่น การเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงโคกหนองนา ดิฉันได้เข้าไปอบรมที่โคกหนองนาของน้าเศรษฐวัฒน์ค่ะ ก็อบรมปลูกมอน อบรมการทำปุ๋ยหมักโดยการไม่พลิกกลับ แล้วก็ที่โคกหนองนาของกำนันวีรวัฒน์ค่ะ ดิฉันได้นำทีม ยู ทู ที ของมหาลัยราชภัฏเข้าไปอบรมค่ะ ค่ะ ก็จะมีอบรมพรมเช็ดเท้า อบรมการทำปุ๋ยสังเคราะห์แสง แล้วก็อบรมการทำปลานิลแดดเดียวค่ะ การส่งเสริมทุนชุมชน ส่งเสริมวิธีประชาธิปไตยในชุมชนค่ะ ได้รับการเป็นตัวแทนให้เป็นคณะกรรมการในการเลือกตั้ง ได้ส่งเสริมการตั้งป้าย ร่วมรณรงค์ไปตามหมู่ตามบ้าน เพื่อที่จะเคาะประตูเชิญชวนให้ทุกท่านที่มีสิทธิ์เลือกตั้งให้ออกมาเลือกตั้งค่ะ การให้การเรียนรู้อนุรักษ์สิ่งแวดล้อม ได้เข้าร่วมอบรม การดับไฟป่า ดิฉันเป็นหนึ่งในสมาชิกในการควบคุมไฟป่าค่ะ มีส่วนร่วมในการพัฒนาหมู่บ้าน มีส่วนช่วยในการส่งเสริมการทำปุ๋ยหมัก เพื่อที่จะเอาปุ๋ยหมักไปใส่ในสวนทุเรียนสวนผักค่ะ การขับเคลื่อนปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ดิฉันน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในชีวิตประจำวัน เป็นการลดรายจ่ายเพิ่มรายได้ ในครัวเรือนก็จะมีการปลูกผักขายค่ะ ผักเราก็จะนำมาแปรรูปอาหารบ้างที่มีเหลือนะคะ ก็จะมีมะม่วงอย่างเงี้ยค่ะ ที่สวนของเราก็จะมีสวนไผ่ ไผ่เวลาฝนตกมาไผ่เกิดเยอะ เหลือจากการขายเราก็นำมาดอง อีกวิธีหนึ่งก็คือการทำปลาร้าจากหน่อไม้ค่ะ ค่ะ ก็จะมีการอัดหญ้าแห้งขายแทนฟางค่ะ เพราะว่าเราไม่ต้องสั่งฟางเพื่อที่จะเปลืองเงิน เราก็ใช้หญ้าแห้งของเรานี่แหละมาแทนฟางเพื่อที่จะให้วัวกินค่ะ ค่ะ แล้วก็จะเป็นอ่ะดิฉันก็เลี้ยงกบค่ะ เพาะพันธุ์กบเพื่อที่จะปล่อยคืนสู่ธรรมชาติ ในปีต่อๆไปกบที่นี่จะเยอะมากค่ะ การเลี้ยงจิ้งหรีดค่ะ แล้วก็มีการเลี้ยงไก่สามสายพันธุ์เพื่อเป็นอาหารในบ้านค่ะ ได้แปรรูป พวกเศษไม้ เศษกิ่งไม้ เศษตอไม้ที่เหลือใช้มาเป็นการเผาถ่านในถัง เก็บไว้ใช้ในครัวเรือนค่ะ การแก้ปัญหายาเสพติด ดิฉันได้มีส่วนร่วมในการแข่งขันกีฬา ของเด็ก ในชุมชนนะคะ ของเด็กในหมู่บ้านของเราเป็น ชั้นประถมศึกษาค่ะ ดิฉันได้ร่วมกัน งดเหล้าเข้าพรรษา ดิฉันได้มีส่วนร่วมในการออกความคิดเห็นในการ เปิดปิดสัญญาณไวเลสของ ศาลากลางหมู่บ้านค่ะ เพราะว่าถ้าเราเปิดไว้นานก็จะเป็นแหล่งมั่วสุม เด็กก็จะมานั่งเล่นเกม แล้วก็จะมา เหมือนว่าดื่มน้ำกระท่อมอย่างนี้ค่ะ ดิฉันก็ได้ออกความคิดเห็นในการนำลูกเปตองมาไว้ในศาลากลางหมู่บ้าน เพื่อที่เด็กวัยรุ่นจะได้เล่นเปตองเป็นการฆ่าเวลาค่ะ การแก้ปัญหาความยากจน การแก้ปัญหาความยากจนไม่ใช่เรื่องง่าย เราต้องทำติดต่อกันหลายๆปี ดิฉันได้เป็นคนสำรวจข้อมูลจปท.ดิฉันได้ทราบถึง ครอบครัวยากจนในหมู่บ้านในชุมชน ในฐานะที่ฉันเป็นทีมปฏิบัติการตำบล ดิฉันได้มีส่วนร่วมในการลงพื้นที่วิเคราะห์ปัญหาครัวเรือนยากจนตาม ที พี แมป โดยใช้หลักการสี่ทอดังนี้ค่ะ มีทัศนคติค่ะ เราจะลงไปพูดคุยกับครอบครัว ว่าเขามีทัศนคติยังไง ครอบครัวนี้สามารถที่จะพัฒนาได้หรือเปล่าค่ะ ทักษะค่ะ เราจะดูว่าครอบครัวนี้มีทักษะยังไง เช่น เขามีทักษะในการเลี้ยงวัว เขามีทักษะในการปลูกผัก เขามีทักษะในการ ทำอาชีพ ที่เป็นการ เหมือนพัฒนาฝีมือแรงงานหรือเปล่าอย่างนี้ค่ะ ต่อไปเราจะดูทรัพยากร ครอบครัวนี้มีทรัพยากรอะไรบ้าง เช่นว่าเขามีที่ค่ะ เขามีวัว หรือเขามี ทรัพยากรในการจักสานหรืออะไรหรือเปล่าค่ะ ต่อไปก็จะเป็นทางออกค่ะ เราก็จะร่วมกันคิดหาทางแก้ปัญหาให้กับครอบครัวนี้ถึงทางออกว่าเราจะ หาทางออกให้ครอบครัวนี้ยังไงในการส่งเสริมอาชีพต่อไปค่ะ ดิฉันได้มีส่วนร่วมในการช่วยติดตามช่วยเหลือค่ะ อย่างต่อเนื่องกับครอบครัวยากจนมาโดยตลอดค่ะ ดิฉันได้มีส่วนร่วมและตัดสินใจในการคัดเลือกเด็กยากจนแรกเกิดถึงหกขวบ เข้าตามวัตถุประสงค์กองทุนพัฒนาเด็กชนบทในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระเทพ พระรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ดิฉันร่วมกับชมรมอาสาพัฒนา ชุมชนอำเภอ จัดโครงการสนับสนุนกิจกรรมตามแผนพัฒนาตำบลของผู้นำอช กิจกรรมพัฒนาคุณภาพชีวิต ของครัวเรือนยากจน โดยสาธิตการปลูกผักสวนครัวให้แก่ครัวเรือนยากจน และร่วมกับสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอ ปลูกผักณที่ว่าการอำเภอ ดิฉันได้ปลูกผักสวนครัวที่ศาสนสถานวัดบ้านศรีสวาย หมู่เก้า ตำบลจิกแดก ในหมู่บ้านของเรามีครอบครัวยากจนที่สามารถพัฒนาตนเองได้ก็คือครอบครัวของนายบานกำจัดภัยค่ะ ทางเราทางทีมงานได้เข้าไปเพื่อที่จะมอบเมล็ดพันธุ์ผัก มอบแม่พันธุ์ไก่ไข่ ดิฉันได้นำพ่อพันธุ์ไก่ไข่ไปมอบเพื่อที่จะให้เกษตรกรได้ต่อยอด ตอนนี้คลอดมาแล้ว สิบ ตัวค่ะ ได้ทอดผ้าป่าให้กับเด็กยากจน ได้ร่วมกิจกรรมแห่เทียนเข้าพรรษาในงานเทศกาลต่างๆ ได้บวชชีพราหมณ์ในวันสำคัญต่างๆ ดิฉันได้ร่วมกันจัดโรงทาน ให้กับเด็กยากจน ชั้นประถมศึกษาในชุมชนค่ะ กิจกรรมอื่นๆของอาสาพัฒนาชุมชน ได้เป็นตัวแทนในการถวายเครื่องสักการะวางพานพุ่มในรัฐพิธี และพิธีการอันเนื่องในวันสำคัญต่างๆ ดิฉันได้ทำช่อง YouTube ขึ้นเป็นของตัวเอง เพื่อให้ความรู้เกี่ยวกับเกษตรกรที่สนใจในเรื่องการพัฒนาสายพันธุ์วัวชาโรเล่ค่ะ อย่างเช่น ได้ทำการถ่ายพยาธิลูกวัว ทำยังไงไม่ทำให้ลูกวัวนั้นได้รับการบาดเจ็บ ดิฉันได้ให้ความรู้เกี่ยวกับ การรักษาแผลหนอน เวลาหนอนโดนวัวเจาะ วัวเจาะหนอน เอ๊ะ หนอนวัวเจาะ <laughs> ประมาณนี้นะคะ แผลหนอนไปเจาะแล้วเราจะทำยังไง โดยที่เราไม่ต้องตามหมอ และไม่ต้องทำให้วัวบาดเจ็บค่ะ ได้ให้ความรู้เกี่ยวกับการรักษากีบวัวค่ะ วัวเวลาอา อายุมาก หรือว่าแก๊สลงขาก็จะทำให้วัวเจ็บขา เราจะรักษาได้ยังไงค่ะ ได้สนับสนุนช่อง YouTube ต่างๆ ให้มาถ่ายทำที่ฟาร์มค่ะ เพื่อเป็นการเผยแพร่ทางออนไลน์ ให้กว้างขวางมากขึ้นค่ะ ได้ถ่ายทอดแลกเปลี่ยนความรู้ต่างๆ ผ่าน Facebook และผ่านคลิปรีลค่ะ ในการเป็นผู้นำอาสาพัฒนาชุมชน ดิฉันมีความภูมิใจเป็นอย่างมากเลยค่ะ ที่ได้มาร่วมปฏิบัติหน้าที่ในครั้งนี้ เนื่องจากครอบครัวของเราก็เป็นครอบครัวที่ยากจนมาก่อน ผู้นำครอบครัว ได้มี ทุพพลภาพทางร่างกายนะคะ พอเรามาเป็นผู้นำอาสาพัฒนาชุมชน เราถึงได้เข้าใจว่า โอ้บางครอบครัวนะ เขาไม่ได้ต้องการแค่เงินนะ บางครอบครัวเขาต้องการเวลา เขาต้องการเหมือนว่าการสละเวลาให้เขา บางทีเขาต้องการที่จะไปหาหมอในที่ไกลๆอย่างเงี้ย แต่เขากลับไม่มีรถอย่างเงี้ยค่ะ บางครอบครัว เขาต้องการเหมือนว่าต้องการเสื้อผ้า ต้องการข้าวสาร ต้องการเครื่องนุ่งห่มอย่างเงี้ย เราได้เข้าใจเขาเต็มที่เลยค่ะ รู้สึกภูมิใจมากที่ได้เข้ามาทำหน้าที่ตรงนี้ค่ะ ได้เหมือนว่าได้ให้ความรู้ ได้เข้าไปถึงครอบครัวยากจนจริงๆค่ะ ได้พบปะเยี่ยมเยียนแล้วก็พูดคุยค่ะ ภูมิใจจริงๆค่ะ งานจิตอาสาทำไปด้วยใจรัก แม้ลำบากสักเพียงไหนใจไม่ท้อ จะขอร่วมเคียงข้างงานพช เป็นอชอาสาพัฒนาชุมชน ขอบคุณค่ะ